สวัสดีจ้าพี่น้องท่านผู้ชมมื้อนี้มาพบกับช่องยายไพพากินพารวยคือเก่าเหมือนเดิมเนาะจ้ามื้อนี้ยายไพได้นำข้อมูลแนวทางตำลาวมาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเป็นแนวทางก่อนสิไปรับชมรับฟังยายไพฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ยายไพนำเด้อจ้าพี่น้อง แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเนาะค่ะเนาะยามยายไพลงคลิปใหม่ๆหรือว่าอัปเดตคลิปใหม่ๆพี่น้องก็สิบ่ได้พลาดเบิ่งพลาดชมแนวทางเนาะจ้าพี่น้องมักอาจารย์ใดชื่นชอบอาจารย์ใดหรือว่าจะคอมเมนต์เข้ามาคุยมาทักทายกับยายไพกะคอมเมนต์มาใต้คลิปข้างล่างได้เนาะพี่น้องเนาะมีเสียงพัดลมแน่ต้องขอโทษด้วยพี่น้องฮ้อนๆนะคะเนาะขอโทษขออภัยหลายๆนะคะพี่น้องมาเว้าหลายยายหั่งพี่น้องจ๋าไปเบิ่งข้อมูลแนวทางตำลาวอาจารย์ท่านแรกเพิ่นเลยนะคะ มาเบิ่งแนวทางนี้เป็นแนวทางเพิ่นบอกว่างวดที่แล้วเข้าเก้าศูนย์เนาะค่ะเนาะอ่าศูนย์เก้าเนาะตามต่อจากงวดนี้สองสอง สองหก สามสองและสามหกเพิ่นบ่มีซื้อนะคะพี่น้องคะอ่ะพิจารณานำเพิ่นได้เนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางว่าซั่นค่ะพี่น้องค่ะเป็นแนวทางของแอรัชนกมาเมื่อกี้นี่เนาะรอแอรัชนกอะลงให้เลยนะเพิ่นบอกว่างวดนี้เด่นสามกับหกเนาะพี่น้องเนาะเด่นสามและหกว่าซั่นหกสามสามเก้าว่าซั่นพี่น้องจ้าสามหกสามเก้าเม็ดเดียวแขนๆสามสามเก้าสำหรับไผมักแนวทางของแอดรัชนกเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ต่อไปเด้อจ้าอันนี้ตีเล็กนะคะอ่าตีเล็กเลขเด่นมื้อนี้สามกับแปดพี่น้องจ้าแคปหน้าจอชุดเต็มแนวทางของตีเล็กได้เลยเนาะ เปิดพัดลมทางวือวือได้นี่พี่น้องขอโทษเด้อคันมีเสียงพัดลมดังๆเนาะค่ะพี่น้องยายไพพยายามสิเว้าแห้งๆนะคะพี่น้องค่ะมื้อนี้ท้องไหลค่ะพี่น้องต้องขอโทษขออภัยหลายๆเด้อเมื่อยแอแลขาย่างก็บ่ได้พี่น้องเอ้ยถ้าเป็นน้ำเฒ่าบ่เนาะพี่น้องเนาะมาเบิ่งค่ะแอดแพนแพนพารวยนะคะแอด แอดแพนแพนพารวยเนาะเพิ่นบอกว่าเล่นสี่กับห้าได้พี่น้องมื้อนี้ เออเพิ่นให้มานะคะเพิ่นบอกว่าห้าหนึ่ง ห้าสอง ห้าสามกับสามหกว่าซั่นพี่น้อง มื้อนี้ยายไพบ่มีสูตรบ่เอามื้อนี้บ่แม่นว่ายายไพบ่มีสูตรมื้อนี้ยายไพบ่ลงสูตรเอาแต่เลขเด่นไปก็แล้วกันเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้เลขเด่นยายไพเด่น เก้ากับสี่เนาะพี่น้องเนาะเด่นเก้าและสี่คันให้ฟันกับฟันเก้าสี่ล่ะพี่น้องหรือเก้าสี่กับสี่สี่เนาะพี่น้องเนาะสำหรับยายไพมื้อนี้เนาะพี่น้องเก้าสี่ อ่าเด่นเด่นเก้ากับสี่นะคะพี่น้องคะเอามากระจวดจาดน้ำยายไพเนาะเด่นเก้าและสี่นะคะ เก้าสี่เก้าศูนย์ประมาณนี้แหละเนาะพี่น้องเนาะ เก้าสี่เก้าศูนย์ตัวเดิมมาได้บ่ได้คือเก่าแล้วเนาะค่ะพี่น้องมาเบิ่งค่ะอันนี้สูตรนี้นะจ๊ะเด่นอ่า เพิ่นให้เด่นนะจ๊ะพี่น้องเมื่อกี้โทรศัพท์ไลน์มาเนาะพี่น้องเนาะขอโทษขออภัยหลายๆนะคะเจ็ดสี่สอง สี่สอง สี่เจ็ดและสองเจ็ดเนาะค่ะพี่น้องต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางประมาณนี้แหละพี่น้องค่ะแคปหน้าจอได้เลยนะคะบนนะคะเพิ่นให้มาเนาะพี่น้องสี่เจ็ดเขียนเขียนสี่สี่เจ็ดแหละเนาะ มากระจวดจาดฟาดบึ้มตามเพื่อนได้ค่ะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางรวยล้นฟ้าเนาะ อันคันตัวเลขหลายยายไพ่ขอโทษขออภัยหลายๆเด้อพี่น้องเด้อนะคะยายไพ่ต้องขอโทษขออภัยหลายๆ ถ้าตัวเลขหลายจะบ่อ่านให้เนาะถ้าเสียงพัดลมก็ต้องขอโทษหลายๆเด้อพี่น้องเด้อนะคะเนาะขอโทษขออภัยหลายๆนะคะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางอ่าต้อมเดือนสลึงว่าสั่นเพิ่นให้มานะจ้าเพิ่นบอกว่าถ้าแปดมาศูนย์แปด สองแปด สี่แปด หกแปดและแปดเก้าเนาะเอาแคปหน้าจอชุดเต็มเลขเพื่อนบ้านนะคะพี่น้อง ต่อไปเลยจ้าอาจารย์กรกาฬสินธุ์นะคะอ่าหกศูนย์หกเก้าว่าสั่นพี่น้องวิ่งหกเนาะตามเล่ามานี่แต่ว่ายายไพ่บอกว่าเลขงวดนี้ดับหกลางเนาะอาจขึ้นบนก็ได้เนาะพี่น้องเนาะทุกคนอาจจะได้เลขดับอ่าเลขหกของยายไพ่กันเอาอาจารย์กรกาฬสินธุ์นะมีหกศูนย์ หกหนึ่ง หกสอง หกแปดและหกเก้าเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางมื้อนี้เด่นหนึ่งเนาะจ้าเน้นแปดหนึ่งนะคะอ่าส่วนเก้าหนึ่งก็เป็นตัวรองเนาะพี่น้องเนาะอ่าสูตรนี้ค่ะงวดที่แล้วเลขเด่นเพิ่นเข้าเนาะจ้าเด่นเด่นงวดที่แล้วเด่นเก้าเนาะจ้างวดนี้เด่นแปดฟาดแปดเจ็ดตัวเดียวแขนๆเนาะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของแอดสุดใจนะคะหกศูนย์ หกหนึ่ง เจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่งนะคะตำราวันที่สี่เนาะสูตรนี้ตำราว่าสันงวดที่แล้วเข้าอ่าศูนย์เก้าเนาะจ้างวดนี้เพิ่นบอกว่าหนึ่งสาม หนึ่งสี่ หนึ่งห้า หนึ่งหก สามสี่ สามห้า สามหกกันเบิ้ลหนึ่งหนึ่งสามสามเนาะถ้ายายไพ่บอกว่าถ้าเบิ้ลน่าจะเป็นเบิ้ลซีซีเนาะพี่น้องเนาะซีซีเก้าเก้าศูนย์ศูนย์ก็ได้ถ้าเป็นเบิ้ลของยายไพ่ได้นี่พี่น้องค่ะมาเบิ่งงวดนี้นะจ๊ะเด่นแปดบนว่าซั่นพี่น้องงวดที่แล้วเด่นหกอ่อเด่นแปดมาได้บนล่างเนาะอ่างวดที่แล้วเด่นหกมาล่างนะคะ สูตรนี้ก็บ่ได้อ่านให้เนาะพี่น้องเนาะเลขเด่นเพิ่นค่ะศูนย์กับห้าเนาะแคปหน้าจอได้เลยนะคะพี่น้องค่ะเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางของแอดปู แอดปู อ๋อ อันนี้แอดปูบอกว่ามื้อนี้เด่นสองเด้อพี่น้อง ตัดแล้วฟันเลยเด่นสองว่าสั่นสองอะไรดีนะคะเนาะสูตรนี้เป็นของแอดปูเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เพิ่นน่าจะเน้นอ่าเลขปนนี้สี่สองห้าว่าสั่นพี่น้องเนาะเอาแคปหน้าจอได้เลยนะคะอัดเนียนๆก็คือสองห้าว่าสั่นเนาะต่อไปเลยจ้าเพิ่นบอกว่าอ่าเด่นสองกับห้าว่าสั่น สี่สองห้านี่แหละสองห้านี่แหละพี่น้องมากระจวดนะคะสูตรนี้ว่าสั่นงวดที่แล้วเข่าอ่าสามโตมาเบิ่งค่ะเพิ่นบอกว่าอ่าเจ็ดสี่สาม เจ็ดสี่สี่ หนึ่งสี่สาม หนึ่งสี่สี่ สี่ชุดพี่น้องค่ะเอาลองเบิ่งเพื่อจวดจาดน้ำเพิ่นเนาะ ต่อไปเลยจ้ามาเบิ่งแนวทางสูตรนี้ว่าสั่นงวดที่แล้วหลุดเนาะค่ะน้องงวดนี้เจ็ดหก เจ็ดเจ็ด เจ็ดแปดและเจ็ดหนึ่งเนาะ อ่าตำราพัฒนานี่เป็นแนวทางของแอดบีวันหน้านะคะแอดบีวันหน้าบอกว่าเลขเด่นงวดนี้อยู่ที่เด่นสองฟาดสองเจ็ดศูนย์สองเจ็ดแขนแขนเด้อว่าสั่นพี่น้องค่ะเพิ่นว่าเนาะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทาง แนวทางของอาจารย์เสน่ห์นะคะพี่น้องคะอาจารย์เสน่ห์บอกว่าเด่นหนึ่งนะจ๊ะอยู่ที่แปดห้าสี่สามหกศูนย์หนึ่งเดี๋ยวเพิ่นเด่นหนึ่งเอาหนึ่งไปจับก็ได้เนาะพี่น้องเนาะต่อไปเลยจ้าหนุ่มสุพรรณเนาะหนุ่มสุพรรณบอกว่ามื้อนี้เลขเด่นอยู่ที่ว่าซั่นเด่นหกกับเจ็ดเนาะจ้าหกสี่หกห้าหกหกเจ็ดสี่เจ็ดห้าเจ็ดหกสองหกสี่เนาะค่ะต่อไปเลยจ้าอ่าแล้วพี่พงษ์แล้วพี่พงษ์บอกว่ามื้อนี้เด่นสามเนาะสามหกสามแปดเจ็ดสามหกเจ็ดสามแปดเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางสูตรนี้ขนมลาวว่าซั่นเพิ่นบอกว่าเจ็ดอ่าสี่เจ็ดสี่สามเจ็ดศูนย์เนาะพี่น้องเนาะข้างบนเจ็ดศูนย์ข้างล่างสี่สามว่าซั่นงบหน่อยจวดเจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ดนะคะแอดแจกเลือเกลือเนาะพี่น้องเนาะมาเบิ่งค่ะอันนี้เป็นแนวทางของแอดบังย่อมแดงหกแปดหกสี่เด่นหกเอายายไพ่คือดับหก ตำเล่ายายไพ่ดับหกลางพี่น้องแต่ว่าเข้าเจ้าเด่นหกกันสุคนเลยเนาะพี่น้องเนาะเอามากตัวใดกระจวดมีหกแปดหกเจ็ดหกสี่เนาะค่ะแปดหกเจ็ดแปดหกสี่นะคะต่อไปเลยจ้าสูตรนี้ยายไพ่ลงให้ได้พี่น้องเนาะอันนี้เป็นแนวทางของแอดเก่าเงินเก่าทองเนาะค่ะเก่าเงินเก่าทองบอกว่าเด่นอยู่ที่แปดกับเก้าว่าสั้นฟาดแปดนะคะเน้นแปดศูนย์ล่องเก่าอ่าหกเก้าเนาะ ผู้ใดก็เจ้าก็คือนั่นน่ะอันนี้เป็นแนวทางของแอดเอ่อฟินิกเนาะพี่น้องให้ยายไพ่คิดซื้อก่อนเนาะ อันนี้เป็นแนวทางมันบอกว่าห้าเก้าสี่นะคะสำหรับแนวทางของแอดฟินิกเนาะสี่เก้าเก้าห้าและแปดเก้าเนาะจ้ะต่อไปแล้วจ้านี่เป็นแนวทางของแอดบักคำน้อยเนาะเด่นสามฟาดไปสามแปดว่าสั่นชุดวินอยู่ที่หนึ่งสองสามแปดเนาะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางแอดไตฟ้าเนาะแอดไตฟ้าบอกว่าสี่หนึ่ง สี่สอง สี่ห้าและสี่แปดฟาดสี่เอามีผู้เด่นสี่กับเก่ากับน้ำยายไพ่อยู่ตอนนี้พี่น้องค่ะมาเบิ่งค่ะสูตรนี้แอดเจน อ่าเพิ่นบอกว่า เด่นสองกับสี่ฟันสี่ว่าสั่นพี่น้องคะเน้นสองสี่กับสี่สี่ว่าสั่นถ้าเบิ้ลกับสี่สี่สี่แหละเนาะพี่น้องอันนี้เป็นแนวทางของอาจารย์ธวัชชัยนะคะเพิ่นบอกว่าเด่นหกกับห้าเนาะหกเอ่อหกหกห้าสองหกห้าเนาะชุดเต็มแคปหน้าจอมีสองตัวหกอ่าหกสองหกห้าและหกเก้าเนาะอุ้ยอีหยังยายไพ่คือพ่อคุมหวาดเสียวเด้พี่น้องก็เจ้าเด่นหกยายไพ่ ดับหกแต่ดับแต่ลางเด้อข้างเทิงบ่ดับเด้อพี่น้องเด้อเนาะค่ะเนาะอันนี้เป็นแนวทางตะวันทอแสงเนาะค่ะอ่านักรบอิสระเนาะจ้าเด่นเจ็ดกับศูนย์เนาะฟาดไปห้าศูนย์ว่าสั่นเจ็ดแปดห้าศูนย์เนาะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นละอ่อนเหนือนะคะแคปหน้าจอนะคะข้างเทิงสามสาม สามสี่ สี่สาม สี่สี่ เก้าสามและเก้าสี่เนาะค่ะข้างล่างแคปหน้าจอสำหรับแนวทางละอ่อนเหนือเนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของเอ่อ นุ่มเหนือนะคะเด่นเจ็ดกับแปดฟาดไปแปดหกและเจ็ดสองชุดเต็มสามตัวและสองตัวนกกระหองเนาะพี่น้องเนาะต่อไปเลยค่ะอันนี้เป็นแนวทางสูตรนี้นะคะเด่นสาม สามห้าสี่นะคะคนไทยหัวใจสิงเนาะ ชุดเต็มเพิ่นแคปหน้าจอยายไพให้เวลาแคปหน้าจอหนึ่งสองสามสี่ห้าเนาะพี่น้องเอาแคปหน้าจอได้เลยนะคะพี่น้องคะสำหรับผู้ใดมักแนวทางของคนไทยหัวใจสิงห์เนาะตำราวันนี้เนาะค่ะมีสองตัวสามตัวและสี่ตัวนะคะสำหรับคนไทยหัวใจสิงห์เนาะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางสูตรนี้เด่นบนตัวเดียวแขนแขนสี่ว่าสั่นหาแนวมาใส่สี่เก้าสี่พี่น้องถ้าให้ยายไพ่ฟันยายไพ่จะฟันเก้าสี่กับสี่สี่นะคะพี่น้องต่อไปเลยจ้าสูตรนี้ว่าสั่นพี่น้องคะเพิ่นให้มานะจังงวดที่แล้วเข้าศูนย์เก่าเนาะงวดนี้เจ็ดสี่เจ็ดห้าเจ็ดเก้าและเจ็ดศูนย์เนาะค่ะมาเบิ่งอีกสูตรหนึ่งเนาะจ้าอีกสูตรหนึ่งกับเจ็ดสอง เจ็ดสาม แปดสองและแปดสามมีสองใบแปดคู่พี่น้องคะจวดจาดได้เนาะสูตรนี้ตำราวันพุธงวดที่แล้วเด่นหกมาศูนย์หกเนาะงวดนี้เด่นสี่กับสองว่าสั้นต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของเอเล็กสมศักดิ์เนาะเอเล็กสมศักดิ์บอกว่าตำรามื้อนี้เด่นสามเนาะจ้าอ่าห้าสามหนึ่งหกสามสามเนาะจ้าเนาะเน้นสามหนึ่งกับสามสามตำรามื้อนี้น่าจะเด่นน่าจะเบิ้ลก็ได้เนาะพี่น้องเนาะน่าจะติดเบิ้ลเพราะว่าได้คันคันเบิ้ลนี่แต่ว่าคันเบิ้ลยายไพ่น่าจะมักเบิ้ลอ่าเก้าเก้า สี่สี่และก็ศูนย์ศูนย์เนาะพี่น้องเนาะเอามาเบิ่งค่ะนี่เป็นแนวทางของลุงนินนะคะเพิ่นบอกว่าเด่นศูนย์กับหนึ่งเนาะสามศูนย์สี่ หกศูนย์สี่ แปดหนึ่งเก้าเนาะจ้ะศูนย์สาม ศูนย์สี่ ศูนย์เจ็ด ศูนย์แปด หนึ่งแปดและหนึ่งเก้าถ้าเบิ่นกะสี่สี่เนาะค่ะต่อไปแล้วจ้าแนวทางอาจารย์ชวโรจน์บอกว่ามื้อนี้ตำลาวเด่นแปดสองฮอดแปดเก้าเนาะจ้ะสำหรับแนวทางของอาจารย์ชวโรจน์เนาะค่ะเนาะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางเพิ่นบอกว่าเลขเด่นนะจ๊ะสองตัวบนอยู่ที่เจ็ดสี่แปดสี่เก้านะคะชุดเต็มแคปหน้าจอมีสามตัวและสองตัวชุดเต็มสองตัวบนเพิ่นพร้อมนะพี่น้องเนาะมาได้บนล่างล่ะค่ะพี่น้องขาเนาะมากระจวดจาดฟาดบึ้มตามเพิ่นได้พี่น้องต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางแอดการ์ตูนแบบแบบชุดเต็มแอดการ์ตูนบ่เห็นเนาะพี่น้องเนาะงวดที่แล้วแปดเก้าศูนย์มาเก้าเก้าศูนย์เนาะจ้างวดนี้หกเจ็ดแปดมาตัวใดตัวหนึ่งแอดการ์ตูนหรือว่าแอดวราพรเนาะค่ะแอดชาวโรดบอกว่าตำลาวมื้อนี้เด่นเพิ่นบอกว่างวดที่แล้วเด่นหกเนาะจ้ามาศูนย์หกเนาะงวดนี้เด่นแปดนะคะแปดสิมาบนหรือมาล่างนะคะพี่น้องคันผู้ใดมักเบิดมักมักมักอันนี้นะพี่น้องเนาะเลขเด่นของของเพิ่นนะคะของเหมือนเหมือนอาจารย์ชาวโรดจังซี่เพิ่นฟันมาตัวเดียวแปดแปดจังซี่ฟันมาแปดจังซี่เอาไปเบิ้ลแปดแปดก็ได้เด้อพี่น้องเด้อนะคะเนาะต่อไปเลยจ้าสูตรนี้นะคะพี่น้องเนาะมีสองสูตรนะจ้างวดที่แล้วเพิ่นเข่าเนาะจ้างวดนี้เพิ่นบอกว่าเด่นเจ็ดกับสี่อีกสูตรหนึ่งเด่นเจ็ดกับสองเออเด่นสี่กับสองเพิ่นเลยชนกันนะคะอ่ะอยากเห็นคนถือเลขว่าสั้นค่ะพี่น้องคะอ่าเพิ่นบอกว่างวดนี้ฟาดห้าแปดตัวเดียวแขนๆเด้อว่าสั้นอ่าห้าสามห้าแปดว่าสั้นสองสามห้าแปดเจ็ดสามห้าแปดเนาะจ้ะข้างล่างเพิ่นก็สิมีห้าสาม สองสามและเจ็ดสามข้างบน สามห้าแปดแขนๆค่ะพี่น้องสำหรับแนวทางอยากเห็นคนถึกเลขเนาะพี่น้องเนาะอาท้ายคลิปนี้ยายไพขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเนาะจ้าที่ได้เข้ามารับชมรับฟัง ขอให้สุขภาพแข็งแรงเฮงๆรวยปังๆสุขุสุขคน ขอขอบคุณทุกสำนักทุกอาจารย์นะจ้าที่ได้แบ่งปันข้อมูลแนวทางให้ยายไพมาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเป็นแนวทาง ขอบคุณหลายๆเด้อจ้าสวัสดีจ้า